สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านลูกชิ้นทอดในซอยนะคะ เป็นร้านดังของซอยเลยนะคะ นี่คือเจ้าของร้านค่ะ หน้าสวยๆเห็นไหมคะ ก็นี่นะคะ ลูกชิ้นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนะ ตอนอิมไทยอิมต้องระวังรถนะ เพราะว่ามันอยู่ขอบถนนมากเลยให้ดูเห็นไหมเออ เนี่ยนะคะ ลูกชิ้นทอดอย่างนี้ ด้านนี้ก็จะห้าบาท ก็จัดเต็มเลย แล้วก็แม่ค้าคนสวยเขาก็เลือกลูกชิ้นเก่งมาก ขาประจำวันหนึ่งนี่เยอะมาก บางทีต้องมารอนานๆนะคะ ก็เดี๋ยวยิมจะแจ้งพิกัดให้นะ ด้านนี้ก็จะสิบบาทกับสิบห้าเนาะ ด้านนี้ก็จะสิบบาทสิบห้าบาท โอเค วันนี้ก็จะมากินเกี๊ยวทอดค่ะ เกี๊ยวเขาดัง ร้านนี้เกี๊ยวเขาดัง ข้างในมันจะเป็นไส้ลูกชิ้น จริงๆ อิ่มก็เคยรีวิวไอตอนที่อิ่มกินไปแล้วนะ ก็เอาอันนี้ อันนี้ชอบกินมากเลย ไม้ละห้าบาทนะคะนี้ แล้วก็จะมี จออีกอันหนึ่ง อันนี้ขนาดช่วงนี้ลดความอ้วนนะ เนี่ยนะคะ เอาแบบกรอบๆนะเจ้า นี่ลงทอด ดูน้ำมันเขาใสเลยนะคะ สะอาดมาก ดูน้ำมันร้อนๆพอเกี๊ยวลงแล้วน้ำมันสะอาดด้วยเกี๊ยวก็ฟูทันทีนะคะ ดู เขามีผลไม้ขายด้วยนะคะ ถุงละสิบบาทเอง นี่ ระหว่างรอทอดลูกชิ้นก็จะให้ดูแต่ละอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาลูกชิ้นปลานะคะ นี่ก็จะเป็นทอดมัน ทอดมันก็จะมีแบบห้าบาท แล้วก็แบบสิบบาทอีกด้านนึงเนาะ นี่ก็จะเป็นหมูยอไก่ยออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปลาเส้นเนาะ นี่ก็คล้ายๆกับอะไรอะแฮมหรืออะไรโบโลน่านะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ อันนี้ลูกชิ้นปลาหมึกกำลังฮิตกันตอนนี้นะคะ ลูกชิ้นปลาหมึกนี่ฮิตกันมาก แล้วก็ไส้กรอก ชั้นดีแบบต่างๆเนี่ยเขาเลือกของดีมาเห็นไหมนี่ นี่คือไม้ละห้าบาทนะด้านนี้นะไม้ละห้าตรงนี้ถึงตรงไหนก็ห้าบาท ตรงนี้ห้าเนาะ นี่ ส่วนด้านนี้ก็จะสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นทอดมันแบบสิบบาท อันนี้มันจะอร่อยนะคะแบบทอดฟูๆอร่อย อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายก็คือเขาเลือกของเก่งมากนะร้านนี้นะ ก็เดี๋ยวยิมแจ้งพิกัด แต่คนแถวนี้เขารู้จักกันอยู่ละ <laughs> ดูไหมคะคนสวย เขาจะมานั่งประจำเอ่อเวลา เวลาก็ประมาณสี่โมงเย็นไปจนถึงประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มก็ สามทุ่มทุกวันเนาะ ก็สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มของทุกวัน เฉพาะวันพุธไปไหนไม่อยู่หยุดวันพุธหยุดนะคะ ก็ขายดีจนต้องพักบ้าง นี่เห็นไหมยังไม่ทันไรลูกค้าก็จะเริ่มเข้าแล้วลูกค้าเขาจะมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ